เพื่อแฟนเพิ่นเกษียณงานก็พอสิได้มีแนวขายอะนะ ว่างเสียยังบ่แล้ว เพิ่นอยู่ซื่อๆบ่เป็น นั่งบ่เป็น
ค่อยจะมา แตงไทยยังกินอ่อนนะ มันเป็นของสวนแดงครับ ที่เราอยากเอามาปลูกมาที่นะครับ
ขนาดตื่นตี 3 ตี 4 ยังพอปานนี้เนาะ สวย พ่อห่อข้าวหรือยังครับ อันใดพอปลูกได้ก็ปลูกพอได้ซื้อได้ขายไปโลละ20
อืม
ปกติผมทำงานอยู่โรงพยาบาลกบินทร์บุรีครับ พอเลิกงานมาใช้เวลาว่างมาปลูกผัก เป็นรายได้เสริมครอบครัวครับ
อืมใช้พื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับ
ประมาณ 2-3 ไร่ครับ
อืม แล้วมีปลูกอะไรมั่งครับ
ก็มีถั่วมีข้าวโพดแตง ผสมผสานกันไปครับ
ผลผลิตที่เก็บได้เนี่ยเอาไปขายที่ไหนครับ
ขายอยู่ที่โรงพยาบาลก็ตามบ้านครับ ตามออเดอร์ที่เขาสั่งครับ
อืม วันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่ ที่เรา ปลูกผลผลิตได้ครับวันละ
อืม
1,000 2,000นี่ครับ ก็
อืม
400 500แล้วแต่ของครับ